One, two, three, come on!
สวัสดีครับอยู่นี่เด้อพี่น้องสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่เมื่อทุกคนทุกคนแล้วทั่วโลกก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อ่าซ่องยูนิเดอร์หรือว่าเจพรพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเที่ยวงานวัดอยู่ที่อ่าคือเรียกว่าบ้านสะแยกไงเนาะทางเขตสะแยกเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มากับบ่าวลา ลากาบาวพร
สบายดี
โดย
ฝากช่องไง
อ่ะ
ช่องยังอ่าฝากช่องเด้อซื้อช่องบ้านนาพาเพลินเด้อทุกคนเด้อฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้
โอ้ บ้านหน้าพาเพิ่นเป็นภาษาอย่าง
ภาษาไทยเจ้า
โอ
ภาษาไทยซื้อช่องบ้านนาพาเพลินเด้ออย่าลืมฝากไปกดติดตาม
้ โอ้โดยโดยโดย แล้วพวกนี้เด้
เอาลาววิธีลาว
โอ้บาวลาวิธีเล่าคุ้นๆพี่น้องอันนี้ขาประจำเฮาเออ เอฟ ซี ก็คือสิเข้าใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะเออมื้อนี้ก็มานำกันสามหนุ่มสามชายสามหนุ่มโสดเออสามหนุ่มโสดว่าสิซะสิพาพี่น้องไปเลาะทัวร์งานหรือว่าไปเบิ่งงานวัดพี่น้องก็มีวงดนตรีอ่าวาไรตี้แล้วก็มีหมอลำเรื่องพี่น้องจักสิเบิ่งตัวใดสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งให้มันหมดพี่น้องอืมมีทำมากะลองไฮโลจักสิเอาตัวใดกันแท้สิแท่งต่ำหรือแท่งสูงมื้อนี้ก็ต้องไปล่อรุ่นล่อเบิ่งนำกันพี่น้องไปอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเลย
เฮาก็ต้องเฮ็ด
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องฟองป่าสวัสดีพี่น้อง
โอ้จังซี่ล่ะ
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทั่วโลกก็แล้วกันเด้อ
การแต่การจังบ่เสียชื่อเสียเสียงของพระองค์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เอาละ
ยูนิเดอร์หรือว่าเจพรพี่น้องมื้อนี้สิพาเบิ่งบรรยากาศ
เออมอมพอ เขาหน่อยยังบ่ทันทูเรื่องหนึง
หมอลำเรื่องทางฝั่งประเทศลาว
ว่า
อีพ่อเอ้ยเจ้าบ่ฮู้
ว้าพี่น้องคนหลายแท้หลายว่า
อีแค่สิออกนอ
มาจังได
เจ้าบ่ฮู้ว่าข้างมากินตามติโป้งใบ
เอาก็บ่ฮู้เลยเนาะ
มาเบิ่งลำเรื่องพี่น้องทางฝั่งประเทศลาว
เดี๋ยวนี้อันนั้นมอมแม่พระมเหสีของมอมพอน่ะนะ
ฮะ
ตั้งขั้นในตะวันสามพาเดือนแล้ว
<laughs> โอ้ยพอหูเลยละเรื่องนะลูกเอ้ยพอดีใจอยู่จังหวะนี่แม่นเอาเอาลงพากันมาเบิดสู่คนแล้ว
คือเป็นหมอลำเรื่องทางฝั่งประเทศลาว
ทั้งพอเองนี่มีเรื่องมีราวสิปรึกษานำสันตัว
ว่าเว้นเมียฟังแน่ตอนนี้เมียกระทองได้สามเดือนสี่เดือนนี่เด้เสด็จพี
ฟังเด้ออายสิเบาสู่ฟังจุดประสงค์ของอายสีเบาในมือนี้สู่บัวทองและกระพร้อมทั้งสนมนางในเบอร์สุภสุคนเดี๋ยวบัดนี้ฟังก่อนพระนางเอ๋ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้
โอ้ยเสด็จพี่
บาดนี้ฟ้าก็โดนเดินธนาน้องสีแก้วแกนบัวทองนั้นนี่แล้ว สายสีดอกคำจ้าบาไปในตอนนี้ และถูกวันน้อง พี่นี่น้องบังอยากไป น้องไก่ป่า นา
อย่าถือว่าใจบดีได้อาย
ลาคอนน้อง โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ โอ้ บาดนี้พี่อยากให้ไอ้องค์ละคนเอาพระพาดป่าไปล่าสัตว์นอสิงหมูนั้นอุ้ยตามไอ้ดอกพี่เอ้ย ลาเมียพี่เอ้ยเมียพี่เอ้ยบ่ได้ไปขานเทื่อนี้รับรองว่าพี่คงตายจังไรลาเมียแพงสิว่าจังไรดอกนางน้อง สาวบัวทองนอคนโก กันโสจาเบาหลอกลมพิง นางนาง
คนก็หลายแท้หลายว่าพี่น้อง
ว่าจังไหนนาดีเสียนดีน้ำพี่บ่ ให้ใครของ ต่อพี่ชายนานนนวลโอ้ย อ่องอ่อย นาง บัวทองเอ๋ย ไอ้นี้มาเมื่อนี้คือมีเรื่องได้ปรึกษาจังสี่แล้ว บ่ได้ไปหลายเดือนบ่ได้ไปหลายวันไอ้วันใจทันที บังศิลาเมียแก้วไปหาประพาสป่าล่าสัตว์งูสิ่งนั้นที่ตามไอ้ดอกเป็นแค่ ว่าจังไดสิให้ไอ้ไปบ่มื้อนี้ท่านบ่ได้ไปโอ้ยไอ้คงสิอยู่บ่มีกินบ่ได้อีกดอก
หัวนาง เอ โอ้โอ้ยน้อง
มาเบิ่งน้องลา
โอ้ยนางได้ฟังผัวเมาคือเป็นตามอยู่ในใจ เด้ โน
บัวทองบัวทองเป็นอย่างคือเบาจังสัน
ตาพี่เอ๋ยพี่ผัวสิลงเงินไปได้จังในวันนี้ ขอน้ำเด้อสามีนูน ผัวนางเอ้ยฟังเมียก่อนเด้ออายเอ้
มีหยังกันนี่น้องฮะ
โอ้ยเดโนพี่เอ้ยขันแม่นตื้อมือเศร้าสาอายจังคอยไป
เป็นไปบ่ได้ดอกบัวทองอย่าห้ามอายเลย
ท่านอายไปมือนี้ เมียจิตดีขันใจวน
บ่เป็นอย่างดอก ตามที่อายเคยนั่นล่ะ
หัวหน้าเหนือย่านแต่นอนบ่มีสุขห่วงน้ำแต่ทั้งอา
บัวทอง
ย
น้องบ่ต้องวิตกกังวลไปดอกน้องเอ้ยจงรอทาอายุบ้านนั่นล่ะ
ย่านบ่มีแนวลายย่านแต่มีลางลายมาทำลายอายดีสามีเอ๋ย
บ่ต้องเป็นห่วงดอกนะ
หัวหน้าเอ๋ยกันแม่นสวาหรือดีเป็นสามีขนมแล้ว นางมีทองพวงโจมัน
รอทาอายกับสนมนั่งในอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
หัวหน้าเอ๋ยอายออกจากบ้านฟังเมียกล่าวตัดสิ
ที่เป็นไปบ่ได้ดอกบัวทองจะได้อายก็ต้องไปมื้อนี้
เมียเห็นใจบ่ดีพี่เอ๋ยฟังเมียตัง
เอานะบ่ต้องห้องต้องให้ดอกบัวทอง
อย่างมาหลานน้อยเบา หัวคงเงาบ่ฟังซื่อ
บ่เป็นอย่างดอก ไอ้เคยไปสู่หม่องสู่บอนนะไอ้เบิด
พี่เอ๋ยอยู่ในป่ามันมีเสือ ย่านนี้ล้างเกิดขึ้นขันกับอายน้องห่วงหลาย
บ่ต้องห่วงดอกบัวทอง
น้องห่วงหลายเด้น้อง เอ้ยพี่เอ้ย น้องว่าบ่อยากให้อายไป เพราะว่าเมื่อคืนนี้บัวทองกับฝันบ่ดีได้อายน้องขอเอาไปเอาเป็นมื้ออื่นเช้าจังคอยเสด็จไปได้บ่
บัวทองอย่าไปสร้างน้ำความฟงความฝัน บ่เป็นดอกมองอายเคยไปนั่นล่ะอายจังไปป้าลงแถวนั้นอายหูเหมือนจะบ่ต้องเป็นห่วงดอกนาง
อันบอกบ่ยาบาบ่ฟังอายมีหยังสิสั่งเมียผู้สิปฏิบัติ อาจำศีลภาวนาเพื่ออายไปตลอดปลอดภัยบอกน้องอยากฟังพอดีใจแน่เสด็จพี
มาบัดนี้ฟังก่อนบัวทองเอ๋ย ฟังเอาเด้อเมียเด้อย้ำผัวไก่น้อจากบ้านเมียจือเด้อจำเอาเด้อแน่นอนไอ้ฟังความผู้เป็นผัวสิเก่าจากบัดย้ำห่าง
โดย ที่บอกมาโลดเสด็จพี เราฟังผัวน่ะล่ะ
ลาเมียอยู่ทางนอกเมืองบ้านระวังเด้อน้องอย่าว่าอย่าสิจาเด้อเบิ่งไห้บ่ได้คำนั้นสิ่งบ่ดี ละนางเอ้ยนางน้ำผัวไปจังสีโนจังสีอย่าเปลี่ยนสูตรเด้อน้ำเขา อย่าสิหลงมัวเมากันแต่งสมนาเอง
อันบ่ให้เมียเปลี่ยนสูตร
โอ้บ่
แต่ว่าสนมเจยนั่นเราเปลี่ยนสูตรดูดู
อ้าว แม่นสมองเอา
แม่น่ะเปลี่ยนมาอีกแล้วนั่น
บาดนี้นางเอ้ยนาง ละบักเดินนางน้องคำพี่จ้าให้เจ้าจือหัวจะสาเด้อบอกน้องกะสามาดอกตามา
หัวกระบอยสาบอสเดพีโดย
แม่ บาดนี้นางเอ้ยนาง ละทุกสิ่งอย่างเด้อที่ให้เบาให้น้องจือเด้อจำเอาเด้อแน่น้องนางสามีขันงอยเหงาสิห่วงน้ำดีซา
ไปตำเจลกันเด้ออายเด้อ
โอ้ยอีเมมี่เอาไปซา
เฝ้าไปเฝ้ามาให้ตลอดปลอดภัยเด้ออายเด้อ
เจ้าบ่เป็นอย่างดอก
กอดเมียจากบาทเนี่ยกินหอด โอ้ยเป็นผัวกันนะคุณอาเห็นบอกกัดกอดกันบาดใดกะฆ่ากันสุบาทกัดสันสิไปตำเจลปลาแดกแล้วก็ห่อเอาเกลือในเด้ออายเด้อ
แพ้กันเลยบอก ไปสาน้องลา
ไปนั่งถ่ายน้ำอาจารย์ผมดีกว่า
โดย
แต่ดวงประชาทานกล่าวคอยคุ้มไพรรักษารักจริงยิ่งใหญ่แต่เมื่อใดกลุ่มพึ่งไปลง แต่ก่อนเมื่อใส่ซะแล้วไม่มีแววแต่มังอาโน เดี๋ยวนี้ขอบอกตามตรงที่ที่ประสงค์เข้ามาจากไป ตามอะไรสนใจขอสู่ดีกว่าเมื่ออันเก่งบะหมูหามัวหมุนบ่ถอยแต่บ่น้อยขาขาดกันนะนมาบ่พอทรงสนามมุนเดียงผู้นำเลี้ยงทรงเสด็จเสาผู้จักกับเขาบ่เขาไปทรงลุยก่อนน้ำยามขึ้นสุสลา มายามเสียงปืนตกช้ำในอกเสียจริงนะ พอดีสูตรจะมาเวทนาเพิ่มสู่ด้วยกันเมื่อพี่คุยกันอยู่เสียงจู่ๆสู่สวรรค์ บางวันตายเป็นพันได้ยินเสียงคนข้างบางคนร้องหาแม่